ทำการกดใช้เลยไปนะเว้ยเอ้ยเอาดิ รหัสสามร้อยบาทได้ขนาดนี้แจกเลยเหรอจริงไหมเนี่ยเก็บไว้ดีกว่ามั้งเอา แจก ตอนนี้คืออยู่กับเรื่องของรหัสเก่าของผมเกม One Piece Bounty Rush อีกแล้วนะครับผมมีอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพชร เป็นรหัสที่ชาติปางก่อนผมได้ทำการสุ่มได้เป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ โอ fucking เด้งกันเมื่อนานมากมาแล้วนะครับผมนะเออโอเด้งอยู่ไหนผมก็ไม่รู้แล้วนะครับผมนะมันค่อนข้างอยู่จะไกลเหลือเกินนะครับหรือว่ากูเลื่อนเลยไปแล้วกูก็ลืมไปแล้วนะครับนี้นะเออนี่ครับโอเด้งอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมนะเออกูก็เลื่อนไปสักไกลนะไอ้นางงามไส้ครับผมนะแล้วพูดได้เลยว่าผมก็ทำการโทรหาพี่ชายผมพี่เบียร์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเออคือผมถามเขานะถามพี่เบียร์นะครับบอกว่าพี่รหัสเนี่ยมันควรจะแจกกี่รหัสดีจะเน้นเป็น ห้าพัน หรือว่าจะเน้นเป็นทีทีซอยทีทีดีครับผมนะเออพี่เบียร์ครับผมพี่ชายผมเขาบอกว่าความต้องการของคนมันมีมากกว่า ห้าพัน เพชรนะครับผมนะซึ่งผมก็เลยมองว่าโอเคถ้าหากพี่เบียร์พูดแบบนี้ผมก็ต้องใช้วิธีการซอยจุ ซอยถี่นั่นเองครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เว็บไซต์ของเราก่อนเจ้าเก่าเวลาเดิมตรงนี้ก่อนที่จะกลับไปนะครับมาที่กาชาล่างขวาครับผมนะมีจะเป็นเรื่องของเป็นกาชาเหลือเพียงอีกแค่สองวันเท่านั้นนะครับผมนะเป็นกาชาตัว เอช พี กาชา Step Up ที่เป็น Super Bounty Fest สี่ Step ราชาโจรสลัดที่เขาฉลองดาวน์โหลด หนึ่งร้อยสิบ ล้านดาวน์โหลดกับเทวาอาสันคามุซาลีและไม้ขีดไฟจี้ตูดบูมกระโดดเข้ามาเห็นไหมครับผมนะอ่ะนี่ก็คือตัวละครนี้พูดได้เลยว่ามันวนกลับมาเนี่ยหลายรอบแล้วน่าจะประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วโรเจอร์ที่ผมได้เคยทำไปนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะใช้รหัสนี้นะครับในการสุ่มโรเจอร์เพื่อให้ผมมีโรเจอร์รีวิวแต่ความจริงผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ตอนนั้นมันยังไม่ overboost ไม่ boost สามครับผมแต่ผมก็คืออาจจะไม่ทำถึงขั้น overboost หรือ boost สามเพราะว่ามันโหดเกินไปนะครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยนั่นทางออกเดินไปหยอกครับผมอันนั้นโหดเกินไปทางออกเดินไปเป็น The Rapper อะไรนางงามไส้ครับผมนะโอเคเรากลับมาเจ้ากับเวลาเดิมของเรากับ zombie rush dot net นะครับผมนะอ่าถ้าหากว่าเข้ามาแล้วก็คือพูดได้เลยว่าเป็นร้านสุ่มรหัสเกมโนเกียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะเห็นไหมถ้าหากว่าใครอยากจะสุ่มเป็นเรื่องของรหัสดองเพจเกม One Piece Bounty Rush กดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับผมนะจะมีเป็นเรื่องของเทชคุดก็มีบีดเบฟโซหรือแจ็คกี้บอลลีเชนก็มีเหมือนกันนะฮะผมนะอ่า ซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมจะมีโอกาสได้ตั้งแต่ สองพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรเลยครับผมนะจากที่ผมดูแล้วครับผมในครั้งที่แล้วผมเคยสุ่มเป็นสามเอ่อสามร้อยบาทไปที่เขาบอกว่ามี สองพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรเนี่ยผมได้มาประมาณ สามพัน เพชรผมมองว่าคุ้มนะครับผมนะอ่ะเพราะเขากล่าวหน้าตู้ก็คือ สองพัน จนถึง ห้าพัน ตรงนี้เห็นไหมครับผมนะเออผมฝากไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้นะครับผมนะก็ดูดีๆถ้าหากว่าใครเป็นระบบ Android ก็มันจะเป็น Google Play อย่างนี้เห็นไหมเออ Google Play นี่ Google Play แต่ถ้าหากเป็น iOS ก็จะเป็น App Store อย่างนี้ก็ดูดีๆครับผมว่าตัวเองโทรศัพท์เนี่ยระบบอะไรถ้าเป็นพวก iPhone ก็จะเป็นแบบ iOS แต่ถ้าหากว่าเป็น Android ก็เป็นพวก Samsung อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเออโอเคมาที่สามร้อยอันนี้ผมซื้อไปเลยครับผมทั้งหมดห้ารหัสเดี๋ยวมาดูเรทกันนะครับผมนะว่าถ้าหากว่าซื้อห้ารหัสเนี่ยจะมี สองพัน เพชรกี่รหัสจะได้ ห้าพัน เพชรไหมนะครับผมนะโอเคทำการกดใช้เลซิ่งนี่ฮังเปาะเข้ามาครับผมนะโอเค ห้าพัน เพชรมาแล้วครับการก๊อปทั้งหมดเลยนะครับผมอุ้ยกดคัดลอกข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะนี่คัดลอกข้อมูลแล้วก็ก๊อปปี้เข้ามาเลยอ่าโอเค แล้วก็เอาไปใส่โน้ตแพชไว้ครับผมนะสกิ๊กปักเปาะจิเข้าให้นี่โอเคไปดูเป็นเรื่องของรหัสแรกของเราก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะเป็นเรื่องของรหัสที่หนึ่งของเราโรกินเมนชานรหัสมาที่เรียบร้อยกับโอ้โห สามพัน เพชรนะครับผมนะคือเขาบอกว่าหน้าตู้เนี่ยมีโอกาสได้แค่ สองพันจนถึง ห้าพัน แต่ผมมองว่าได้ สามพัน ก็โอเคครับผมนะแต่ถ้าหากว่าจะให้โอเคมากกว่านี้นะครับผมนะก็คือนี่เลยมาดูว่ามี อี เอ็กซ์ หรือเปล่าครับผมมีตัวละครอะไรบ้างเป็นเกียร์สี่บาวแมนมากับลูฟี่ธรรมดามาอีกหนึ่งครับหุ้ยโซโลเก้าคุณเขาไปสี่ฮันดอนอีกหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเลื่อนลงมาอีกมีตัวอะไรมีเศษทั้งหมดสามร้อยเศษอันนี้คือพร้อมปั้นมากเพราะว่าเล่นอีเวนต์หนึ่งอันก็จะได้ประมาณสี่ร้อยเศษพอได้สี่ร้อยเศษก็เอาไปยัดเป็นแปดสิบนะครับผมนะเออเลื่อนลงมาในกลุ่มมามูชิเฮ้ยตัวละครก็ถือว่าตึงอยู่แต่เหมือนจะไม่มี เอ็กซ์ แต่ผมมองไม่เห็นหรือเปล่าก็ช่วยกันดูนะครับผมนะเออซึ่งใครได้รหัสแรกไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะเป็นตัวโหรหัสที่พร้อมเล่นเป็นของ Android ส่วน iOS ก็พูดได้เลยว่าผมจะแจกไหมในอนาคตเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา iPhone ของแฟนผมเนี่ยมาทำการโลกินนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาทำการแจกให้นะ iOS รอก่อนนะใครที่เป็นระบบ iOS เดี๋ยวจะมาแจกระบบ iOS บ้างแน่นอนนะครับผมนะโอเคซึ่งใครได้ไปก็นี่เลยครับผมนะอ่าเป็น ไอ ดี อันนี้นะ password อันนี้นะครับผมรับไปเลยจ้ะอ่ารหัสที่หนึ่งและนี่เป็นเรื่องของรหัสที่สองสยองเกล้าของเรานะครับผมนะอู้ สามพัน เพชรอีกแล้วนะครับผมนะเออเจ้าเก่าเวลาเดิมก็คือ สามพัน เพชรเนาะอันนี้เนาะเออได้ได้เป็นอะไรบ้าง สามพัน เพชรก็เหมือนจะมีเพชรแจกต่างๆนานามาดูว่ามี อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับผมนะอ่า เลื่อนไปครับ วู้มีลูฟี่เดโรซ่าหนึ่งตัวกับลูฟี่บาวแมนที่เอาไว้พร้อมทำเหรียญเลยนะอ่าไอสองตัวนี้คือเอาไป combo ทำเหรียญได้นะเพราะว่า track มันครบกันเลยนะครับผมนะเออมีน้องเลจูตัวนี้ก็ตึงอยู่นะครับผมทำแปดสิบเล่นได้อยู่นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะเก่งกาจขนาดนั้นแต่เล่นได้นะเลจูตัวนี้เล่นได้นะครับเพราะมันปรับโหดอยู่เนาะเออแล้วก็เป็นเรื่องของซันจิต่างๆนานานะครับผมนะอ่าคุณปู่มาปู่เฮียวมาแล้วก็หมดนะครับผมนะอ่าซึ่งใครได้รหัสที่สองไปขอแสดงความยินดีด้วยครับผมนะอ่าจะเป็นเรื่องของรหัส Android นะครับผมไม่ใช่ iOS นะ iOS อย่าเข้านะครับผมนี่ก็ทำการเข้ากันเลยนะครับรหัสที่สองของเรานะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับเป็นเรื่องของรหัสที่สามของเรานะครับผมนะอ่าว้ย ห้าพัน เพชรเออถือว่าสวยสวยเก๋อยู่ครับผมนะอ่าข้างบนขวาตรงนี้มี ห้าพัน เพชรเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของอืมต่างๆนานานะครับผมนะอ่ามาดูกันว่ามีเย็กหรือเปล่าว้ย หนึ่งพันหกร้อย เศษมาเลดเหตุตอสครับผมนะไอ้เหี้ยอย่างสุดรหัสนี้ผมน่าจะเก็บไว้ได้วะท่านผู้ชมครับผมอุ้ยถ้าถ้ากูแจกนะกูบอกเลยกูยิ่งกว่าพ่อพระไอ้เหี้ยนะครับผมนะพูดตรงๆอุ้ยเหี้ยดอฟฟี่มีดอฟฟี่หนุ่มที่พร้อมปั้นเลยนะอันนี้คือทำเลเวล อุ้ยทำร้อยได้เลยนะอันนี้ทำร้อยได้เลยนะแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมนะแต่อยู่ที่จะทำหรือเปล่านะอุ้ยเหี้ย รหัสสามร้อยบาทได้ขนาดนี้ผมว่าเกินไปนะครับผมนะผมมองว่าเกินไปนะนี่อุ้ยซันจิหนึ่งซันจิหนึ่งนะซันจิสองซันจิสามทำสามซันจิได้นะครับผมนะเออสุดจัดนะครับผมนะเออมีรอหนึ่งรอสองอีกโอ้โหมีเอสอีกครับผมนะอ่ามีปู่เฮียวอีกไลโซอีกครับผมต่างๆนานาเลยหุ้ยเรลลี่ราชานรกจุกกระเปดเรลลี่อีกนะฮะนี้เออทำสามฟรีก็ได้ทำเหรียญโหยตัวละครที่พร้อมพร้อมเล่นเนี่ยเยอะเลยนะตัวนี้นะครับผมแล้วพันหกร้อยเศษเฮ้ยใครได้ไปยินดีด้วยนะอันนี้ผมพูดก่อนนะครับผมนะถือว่าคุณจะดวง fucking ดี water law มากเลยนะถ้าหากว่ากูได้ หนึ่งพันหกร้อย เศษไปนะครับวันนี้เออยินดีด้วยนะครับไอ้เหี้ยห้าพันเพชรเลยอะอันเนี้ยอันนี้สุดนะสุดนะครับผมนะใครที่เป็น iOS ก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องเข้านะครับผมนะเออเก็บไว้นะครับผมนะเอาให้คน Android เข้าเดี๋ยว iOS เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวจะรีบมาแจกโอเคต่อไปเป็นเรื่องของรหัสที่สี่ข้าวหลามตัดของเรานะครับผมนะอ่ารหัสที่สี่เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่เพชรด้วยกันนะอันนี้โอเคอุ้ยไอ้เหี้ย combo สามร้อยบาท combo เป็นเอ่อห้าพันเพชรสองรหัสเลยนะครับอันนี้เออมีอยู่ห้าพันเพชรสี่พันเก้าร้อยแปดสิบอ่ะดูเพชรว่าทะลุหรือเปล่านะครับผมนะโอ้ยมีรับโรเจอร์ได้อีกก็คือทะลุนะอันนี้เพชรทะลุไปอีกห้าสิบนะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของทะลุไหมอุ้ยทะลุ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 เพชรทะลุทะลุดูดิดูเพชรดิเห็นปะ ทะลุครับผมประมาณสองห้าพันสามร้อยห้าพันสองร้อยเนี่ยมีถึงนะครับผมนะมีเศษสามร้อยเฮ้ยทำไมมีเศษสามร้อยเอาไว้ด้วยชีวิตกองชิกบองออฟเยครับผมนะแต่ถือว่ามันตึงตรงที่แม่งมีเอ่อห้า ห้าพัน เพชรนะครับผมนะตัวละครก็คือตึงตามนี้โอ้ยไอเชี่ยถือว่าสุดอยู่ครับผมนะนี่ถือว่าสุดจัดๆเลยครับผมนะซึ่งใครได้ไปรหัส ห้าพัน เพชรนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะหุยสุดนะ สามร้อยบาท ห้าพัน เพชรอ่ะเพราะว่า ห้าพัน เพชรมันการันตีอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผมนะแต่ว่าอันนี้คือเราได้ ห้าพัน มาก็ถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับผมนะโอเคก็ อ่ะได้ไปก็ยินดีด้วยนะจ๊ะโอเคเป็นของ Android นะ iOS ไม่ต้องเข้าเด้อนะครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของรหัสที่ห้าสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมนะกูจะได้ไปเปิดกาชาโรเจอร์แล้วนะครับนี้เออซึ่งจะได้พักสักทีนะนี่โอเค อาจจะเบื่อกาชากันนะช่วงนี้ผมก็ขออนุญาตล่วงหน้าก่อนเลยว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีคลิปเล่นแน่นอนเนาะเออแบบใจเย็นเติบใจรอกันหน่อยนะนี้ก็คือมี ห้าพัน เพชรอีกนะครับผมเท่ากับว่าผมสุ่มไปห้ารหัสนะครับผมนะที่ผมได้ ก็คือมีอะไรบ้างวะ <laughs> ห้าพัน เพชรเอ้ย สามพัน เพชรก่อนนะรหัสหนึ่งกับรหัสที่สองคือได้ สามพัน เพชรรหัสสามนะครับผมนะรหัสรหัสสามเนี่ยได้ ห้าพัน ใช่ไหม หนึ่งพันหกร้อย เศษรหัสสี่ได้สามร้อยเศษนะครับผมนะแล้วก็รหัสที่ห้าอันนี้ได้ ห้าพัน เพชรอีกนะครับผมนะเออถ้าหากว่าใครได้รหัสนี้ไปเฮ้ยอย่าพึ่งนะครับผมนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่ามามาดูกันที่ไอเทมก่อนนะผมนะไอเทมก็คือจะมีเรื่องของโอ้ ก็คือน่าจะเหมือนรหัสเมื่อกี้นะครับผมนะเป็น ห้าพัน เพชร ที่มีสามร้อยเศษแบบปกตินะครับผมนะโอ้มีโซโลเก้าสิบด้วยโซโลวานกคนนี้นะอารองแห่งอารองปลาครับผมนะเออซึ่งธรรมดาเนาะมือนี้นะครับผมแล้วก็คุซันแปดสิบเล่นได้นะครับผมนะเออทาฟังก้ารอเคาน์เตอร์เล่นได้เดโรซาตัวนี้นะครับผมนะเออโคล่าจังพอใช้ได้ถูกถูกไฉชิสกลาพอใช้ได้ถูกถูกไฉนะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะก็ถือว่าหมดไปแล้วเว้ยเอ้ยเอาดิไอ้สัตว์ หูยได้โรเจอร์ไอสัตว์เชี่ยอึ้งเลยอ่ะท่านผู้ชมไอ้เชี่ยสามร้อยเศษแต่ได้โรเจอร์อ่ะไอ้เชี่ยเหมือนอย่างนี้เท่ากับว่ากูไม่ต้องไปเปิดกาชาก็ได้แล้วเพราะกูได้โรเจอร์จากรหัสนี้แล้วอ่ะเหวอจริงอันเนี้ยพูดเลย เหวอจริงที่รักไม่พี่พี่กะว่าจะทำคลิปเปิดกาชาโรเจอร์ แต่กูกดรหัสดองได้โรเจอร์อันนี้แจกไหม
แจกเลยดิ
แจกเลยเหรอจริงไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ย เอาดีๆ
แจกเลย
แจกเลย เชียร์ใครได้ยินดีด้วยนะท่านผู้ชม หุ้ยห้าพันเพชรเลยนะโรเจอร์นะ เก็บไว้ดีกว่ามั้งเอา แจกเออใครได้ไปยินดีด้วยไอ้เชี่ยเอ้ยใครได้รหัสไหนเนี่ยในห้ารหัสที่ผมกดมาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมนะเราพูดได้เลยว่าใครได้รหัสโรเจอร์ก็บอกผมหน่อยนะครับผมแล้วถ้าหากว่าใครอยากจะสุ่มนะครับเป็นเรื่องของรหัสดองเพชรเกมวันพีปริรันเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทกดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยเนาะเออถือว่าสุดจัดๆเลยนะมาไปที่โอนย้ายข้อมูลกันเลยครับผมนะอ่ะใครได้ไปก็ยินดีด้วยละกันครับผมสกิกสกิกสกิกโอ้โหรหัสอย่างนี้คือรหัสโรเจอร์ password ต้องยากนิดนึงไงเดี๋ยวบอกว่าอ่าใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะจ๊ะแต่ความจริงผมหลอกจากนี่อันนี้จริงจังจริงจังอันนี้จริงจังละไม่หลอกละโอเคครับผมสกิกบักเตะอ่ะจึ๊กอ่าโอเคไป เชิญ